สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ครูเพียวจะมาสอนหน่วยที่สี่ชั่วโมงที่หนึ่งนะ เรื่องวงจรไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ เรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ นักเรียนนักเรียนลองมองสิ่งที่รอบตัวของนักเรียนนะคะ ทั้งที่บ้านหรือที่โรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆเนาะ ล้วนแต่จะมีวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นเลย ซึ่งวงจรไฟฟ้าอย่างเช่น ไฟบ้านเราใช่ไหมคะ หรือไฟฉาย หรือแม้แต่กระทั่งโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเชื่อมโยงด้วยกัน ซึ่งการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ จะมีทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ อยู่ด้วยกันมีทั้งหมดสามแบบ แบบแรกนะคะคือแบบอนุกรมเนาะ แบบอนุกรมคืออะไร คือเป็นการนำเอาเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือโหลดหลายๆมาต่อเรียงกัน เหมือนเป็นลูกโซ่ ก็คือกล่าวคือคือปลายของเครื่องใช้ไฟฟ้าของแต่ละตัวที่หนึ่งนำมาต่อต้นของเครื่องไฟฟ้าตัวที่สอง แล้วก็เรียงต่อกันไปเรื่อยๆจนหมด แล้วนำไปต่อกับแหล่งกำเนิดนะคะ การต่อวงจรแบบนี้เขาเรียกว่าแบบอนุกรม จะมีทางเดินของกระแสไฟฟ้าอยู่ในทางเดียวกัน ถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งปิดไปนะคะ หรือขาดวงจรทั้งหมดก็จะไม่ทำงาน คุณสมบัติสำคัญของวงจรอนุกรมนะคะ คือ หนึ่ง กระแสไฟจะไหลผ่านเท่ากัน แล้วก็มีทิศทางเดียวกันตลอดทั้งวงจร สอง ความต้านทานของวงจรนะคะ มีค่าเท่ากับผลรวมของความต้านทาน แต่ละตัวในวงจรรวมกัน สาม แรงดันไฟฟ้านะคะ ถ้าเกิดตกค่อมส่วนต่างๆของวงจรเมื่อนำมารวมกันแล้ว จะเท่ากันแรงดันไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิด อ่า อันนี้ก็คือแบบอนุกรมเนาะ แบบที่สองนะคะ คือแบบขนาน ซึ่งเป็นการนำเอาต้นของเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกๆตัวค่ะ มารวมต่อกัน แล้วก็ต่อกันกับแหล่งจุดกำเนิดทั้งปลายทั้งสองของทุกๆตัวมารวมกัน แล้วก็นำไปต่อกับแหล่งกำเนิดอีกจุดหนึ่งที่เหลือซึ่งเมื่อเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้านี้นะคะ แต่ละอันมาเรียงต่อกันเรียบร้อยแล้ว จะกลายเป็นวงจรย่อย ซึ่งกระแสไฟฟ้านะคะที่ไหลผ่านจะสามารถไหลได้หลายทางขึ้นอยู่กับตัวของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราอะนำมาต่อกันนั่นเอง ถ้าเกิด วงจรไฟฟ้าเครื่องหนึ่งนะคะ ขาดหรือเปิดวงจรไฟฟ้าที่เหลือก็ยังจะสามารถทำงานได้ ในบ้านเรือนนะคะที่อยู่อาศัยปัจจุบันก็จะเป็นการเจาะวงจรแบบขนานนะคะ คุณสมบัติที่สำคัญของวงจรขนานนะคะ หนึ่งเลยคือ กระแสไฟฟ้ารวมตัว ของวงจรขนานจะมีค่าเท่ากับกระแสไฟฟ้าย่อยที่ไหล ในแต่ละสาขาวงจรรวมกัน สอง แรงดันไฟฟ้าตกหรือคร่อมส่วนต่างๆของวงจรไฟฟ้าก็จะเท่ากับแรงดันไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิด สาม ความต้านทาน รวมตัวของวงจรมีค่าน้อยกว่าความต้านทาน ที่น้อยที่สุดที่อยู่ในวงจร อันนี้ก็จะเป็นแบบ ขนานนะคะ ลำดับต่อมาจะเป็นแบบผสมเนาะ แบบผสมคืออะไร แบบผสมนะคะ เป็นการต่อวงจรแบบอนุกรมเนาะ แล้วก็แบบขนานเข้าไปในวงจรเดียวกัน ซึ่งในการต่อแบบนี้นะคะ โดยทั่วไปแล้วจะไม่นิยมใช้กัน เพราะว่ามันจะเกิดความยุ่งยากในการใช้แต่ละด้านนะคะ ของด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เป็นส่วนใหญ่เนาะ เช่นตัวต้านทานตัวหนึ่งต่ออนุกรมอีกตัวหนึ่ง ตัวต้านทานอีกตัวหนึ่ง แล้วนำตัวต้านทานทั้งสองตัวมาต่อรวมกันอีกจุดหนึ่ง จะเห็น จะสังเกตได้เลยนะคะว่าการต่อวงจรแบบผสมเนี่ยเป็นการนำเอาวงจร อนุกรมกับขนานมารวมกัน แล้วก็สามารถประยุกต์ในรูปแบบอื่นๆได้ ซึ่ง มันจะเหมาะสมกับการต่อแบบผสมหรือไม่ก็อยู่กับที่มันจะไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว แล้วก็เพื่อนำ ค่านี้มาใช้งานนะคะ อย่างเช่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น สัญลักษณ์รูปภาพนี้นะคะ ก็จะเป็น สัญลักษณ์ของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนาะ อ่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนอีกเนาะ แต่ก่อนอื่นขอบอกเลยว่าเออสัญลักษณ์ที่มันเป็นขีดๆเนี่ยคือ ถ่านไฟฉายหรือเซลล์ไฟฟ้า ถ้าขีดยาวเนี่ย ขีดยาวคือขั้วบวก ส่วนขีดสั้นคือขั้วลบนั่นเอง ต่อมาไอ้วงกลมนี้เนาะก็คือสัญลักษณ์ หลอดไฟฟ้าวงกลมแล้วก็มีขีดกระบาดขีดกากบาท ส่วนตัว M นี่วงกลมตัว M ก็จะเป็นมอเตอร์ แล้วถ้าเกิดจะเป็นแบบเหมือนปลั๊กเนาะ ที่เป็นแบบ ขีดครึ่งวงกลมแล้วก็มีสาย ขีดเส้นสองขีดเนี่ยเรียกว่าหลอดไฟฟ้า ส่วนสวิตช์นี่เราก็เห็นอยู่แล้วแหละว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของสวิตช์สายไฟก็คือตรงๆ อันนี้ก็คือในรูปแบบผสมนะคะ ต่อมาเนาะลักษณะการต่อวงจรอย่างเช่นดังรูปภาพเลยนะคะ การต่อวงจรแบบอนุกรมเนี่ยจะเป็นการนำของขั้วอุปกรณ์มาเรียงต่อกันเหมือนกับการต่อแบบ โบกี้หรือตู้อะไรคะ ตู้รถไฟเนาะ ต่อมาก็คือการต่อวงจรแบบขนานก็จะมีการนำขั้วของอุปกรณ์ทั้งหมดที่เป็นขั้วด้านเดียวกันมาต่อรวมกัน ส่วนแบบผสมก็นำทั้งสองแบบมาต่อเรียงกัน อันนี้ก็ให้อยู่ขึ้นกับการใช้งานแต่ละอย่างเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของลักษณะวงจร ต่อมา เรามาเข้าเนื้อหาที่แบบว่า เข้าในรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับพวก กลไกเนาะ กลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นเนื้อหานี้นะคะ เป็นของ เนื้อหาของสสวท ซึ่งครูเอาของที่เราเรียนกันมา ของพวใช่ไหมคะ แล้วก็สสวทมารวมกันเนาะ เพื่อให้เนื้อหามันมากขึ้น แล้วก็เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากขึ้น อันนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาที่ครูเคยทำมาแล้วเมื่อปีที่แล้วเนาะ อ่ะ ซึ่ง บทที่ห้า อันนี้มันเป็นบทที่ห้าใช่ไหมของพวกเราเรียนเรียนหน่วยที่สี่เนาะ ก็คือกลไกแล้วก็ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น อย่างที่ครูบอกไปนะคะ เราเรียนเรื่องวงจรไปแล้วเนาะ เมื่อกี้สักครู่ ที่ที่นักเรียนเห็นเนี่ย มันเป็นกลไก กลไกซึ่งหมายถึงอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนตัวนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งต่างๆเลย จากเห็นได้รูปเลยเนี่ย มันจะมีอะไรคะ มีเฟือง มีเพลาเนาะ นักเรียนรู้จักเฟืองกับเพลาไหม ซึ่ง ไขควงเนี่ยมีกล ไข ไขควงมันก็ใช้นะ ใช้ในการหมุนเฟืองหมุนเพลา เออ ส่วนกลไกนะคะ เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เราต้องใช้ในการ ควบคุมงานสม่ำเสมอเนาะ อย่างเช่นรถยนต์จักรยาน หรือที่เราต้องใช้ในการเคลื่อนที่ต่างๆ อันเนี้ยเขาต้องเรียกว่าใช้กลไก เวลาเราใช้กลไกนะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์เนี่ยมาอาศัยเครื่องมือเครื่องใช้ด้วยกันในการทำงานแต่ละอย่างเนาะ อ่ะ ซึ่งมันจะทำให้ชีวิตประจำวันเราอะมีความเรียบง่าย อ่า ก่อนอื่นเลย เรามาดูหน้าต่อไป เรามาดูหน้านี้ หน้านี้นะคะ รูปนี้ก็คือล้อและเพลาเนาะ ตัวยาวๆเรียกว่าเพลา ส่วนตัวนี้เรียกว่าล้อนะคะ ล้อและเพลาเป็นกลไกที่ช่วยเราอะผ่อนแรง ซึ่งประกอบด้วยวัตถุวัสดุนะคะ ทรงกระบอก เห็นไหม ทรงกระบอกสองอัน แล้วก็มีข้อแตกต่างกันก็คืออยู่ติดกันอยู่ในระหว่างขนาดใหญ่ เรียกว่าล้อ ส่วนขนาดเล็กเนี่ยเรียกว่าเพลา อ่ะ เวลานะคะก็คือออกแรงหมุนเนาะ จะทำให้ล้อหมุน ช่วยในการผ่อนแรง เช่น ลูกบิดประตูไขควงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกการเปิด กระป๋องสว่านมือพวงมาลัยรถยนต์ อันนี้ก็ใช้กระบวนการล้อเพลาเนาะ ไขควงนี้นะคะ ไขควงก็เป็นการออกแรงหมุนเห็นไหม อีกด้านจับเนี่ย ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าส่วนด้านเล็กเนี่ย เขาเขาก็เรียกเห็นไหมนักเรียน ตรงนี้เขาเรียกว่าล้อ อันนี้เรียกว่าเพลา เห็นไหมคะที่เขาเชื่อมโยงไป ไขควงก็เป็นล้อและเพลาเหมือนกันนะ ลูกบิดก็เหมือนกัน กระวานตักน้ำก็เหมือนกัน จะสังเกตได้เลยเห็นไหมลักษณะที่เขาบอกมี มี มีกลมๆใหญ่ๆ แล้วก็มีกลมๆเล็กๆใช่ไหม ล้อและเพลา อ่า อันนี้ก็เป็นรูปเกี่ยวกับกลไกต่างๆเนาะ ซึ่งเรามาเข้าเรื่องของเรา เรื่องของเราก็คือไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ไฟฟ้านะคะ คือ คืออะไร คือในรูปแบบหนึ่ง พลังงานไฟฟ้า รูปแบบหนึ่ง ซึ่งเกิดการเคลื่อนตัวของอิเล็กตรอนหรือโปรตอน ในการนำมาอะไรคะ นำมาใช้ประโยชน์ในการเปลี่ยนพลังงานรูปแบบอื่น เช่น แสงสว่าง ความร้อน เสียง การเคลื่อนที่ หลายอย่างรวมกันเลย ก็คือตัวอย่างก็คือการใช้ชีวิตปัจจุบันในบ้านเรา เช่น แสงสว่างจากหลอดไฟ หรือความร้อนจากเตารีดหรือหม้อหุงข้าว หรือภาพหรือเสียงจากโทรทัศน์ สมาร์ทโฟน การเคลื่อนที่หมุนของพัดลมเครื่องซักผ้า อันนี้เป็นไฟฟ้าในบ้านเรา ส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์คืออะไร อิเล็กทรอนิกส์นะคะ คือการควบคุมการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้า เพื่อให้เกิด เพื่อให้ได้ปริมาณหรือทิศทางในการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้า ได้ตรงตามต้องละต้องการของเรา นั่นคือเราใช้อุปกรณ์นะคะ ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม เพื่อควบคุมของกระแสไฟฟ้านั่นเอง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ มีหลายชนิดเลย ทั่วไปเลยที่เราพบกันนะคะ ก็อย่างเช่น หลอด แอล อี ดี หรือตัวต้านทาน อ่ะ ซึ่งไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมากมายเลย แล้วก็ส่วนที่มีการให้กระแสไฟฟ้านะคะ ครบวงจรเลย เขาเรียกว่าวงจรไฟฟ้า อย่างเช่นที่ครูสอนไปเมื่อกี้เนาะ วงจรไฟฟ้ามีแบบอะไรบ้าง มีแบบอนุกรม ขนาน แบบผสมใช่ไหมคะ ซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เชื่อมต่อภายในวงจรเนาะ มีลักษณะที่แตกต่างกันไป หรือขึ้นอยู่กับอะไรคะ หน้าที่ของอุปกรณ์นั้นๆเนาะ เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมปริมาณ หรือทิศทางกระแสไฟนะคะ หากขาดนะคะ ไฟฟ้าก็จะทำให้อะไรคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่สามารถทำงานได้ อ่ะ ในที่นี้นะคะ ก็คือกระแสไฟฟ้าเป็นเป็นกระแสตรงกับกระแสสลับเนาะ นักเรียนสามารถไปสแกนนะคะ คิว อาร์ code ไปอ่านได้นะ ซึ่งแต่ละชนิดนะคะ กระแสไฟฟ้าเนาะ ไฟฟ้านะคะ แบ่งเป็นสองแหล่ง ซึ่ง ได้แก่ก็คือกระแสตรง คือไฟฟ้ามีทางในทางทิศทางเดียวกัน ส่วนแหล่ง กำเนิดนะคะของกระแสตรงก็อย่างเช่นพวกอะไร พวกแบตเตอรี่ โซลาร์เซลล์ ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ เราจะอยู่ในอุปกรณ์ที่อะไร ที่อะไรที่แบบพกพา ส่วน ไฟฟ้านะคะ กระแสสลับคือมีทิศทางที่เคลื่อนไหวกลับไปกลับมาตลอดเวลาเนาะ ส่วนแหล่งกำเนิดนะคะ อย่างเช่นพวก ไดนาโม พวกไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ จะเป็นไฟฟ้าที่ใช้ภายในบ้านเรือนที่มีขนาดแรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพวก ไฟฟ้ากระแสตรงแล้วก็กระแสสลับนะคะ อ่ะ หน้าต่อไป หน้าต่อไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างของ ไฟฟ้าอย่างง่ายที่เราพบในปัจจุบันเช่น ถ่านไฟฉาย นักเรียนเคยต่อไฟฉายไหม เคยทำสิ่งประดิษฐ์ไฟฉายไหมคะ ซึ่ง น่าเสียดายมากเลยเนาะ ถ้าเกิดเรานะคะ ได้เรียนวิชาครูที่แบบว่าไม่เป็นออนไลน์นะคะ เราอาจจะได้ทำถ่านไฟฉายเนาะ อาจจะทำเองเลยเป็นถ่านไฟฉายของเราชิ้นเดียวในโลกนะคะ อย่างเช่น ตัวอย่างเนี่ย เวลาเราเห็นรูปภาพนี้ใช่ไหมคะ ก็คือถ่านไฟฉายเนาะ ซึ่งแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ก็คือ ถ่านไฟฉายหรือว่าแบตเตอรี่ นั่นเอง ทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่จ่ายไฟกระแสตรงไปที่อุปกรณ์ต่างๆในวงจรเนาะ ส่วนตัวนำไฟฟ้านะคะ คือสายไฟ คือสายไฟหรือโลหะที่เชื่อมต่อ ระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ เช่นขั้วอะไรคะ ขั้วของถ่าน ไฟฉายกับหลอดไฟฉาย อ่า ขั้วของถ่านไฟฉายกับหลอดไฟฉายเนาะ ส่วนอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเลย อย่างเช่นหลอดไฟทำหน้าที่เปลี่ยนเป็นแสงสว่าง หรือสวิตช์นะคะ ใช้ในการให้วงจรนะคะ ไหลผ่านหรือไม่ไหลผ่าน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก อุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะ ครูพูดเร็วไปไหมคะนักเรียน อ่ะ ก่อนอื่นเลย นักเรียนเห็นไหมคะว่าหลอดไฟเนาะ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัวกลมๆเนาะ แล้วก็มีกากบาทขีด อย่างที่เห็นรูปภาพนะคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของหลอดไฟฟ้า นั่นเอง ต่อมานะคะ สวิตช์เนาะ สวิตช์ตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นหลอดไฟเนาะ เขาก็เอารูปหลอดไฟตรงนี้เลย ส่วนสวิตช์ใกล้ๆกันเห็นไหม อ่ะ สวิตช์นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการตัดวงจรไฟฟ้า เพื่อทำการไหลผ่านของอุปกรณ์ อ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตซูม อ่า น่าจะซูมไม่ต้องนานแล้วนักเรียนบอก อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์เนาะ สวิตช์ก็คือเป็นหน้าที่ในการทำงานของการตัดต่อ เพื่อให้อุปกรณ์นะคะ ไหลผ่านในวงจรนะคะ นะคะ อ่ะ โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสัญลักษณ์วงจรปิด อันนี้ก็เปิด สังเกตเลยปิดก็คือต่อกันเลย เปิดก็คือมีอะไรเปิดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อ่ะ สวิตช์นะคะ มีหลายแบบเลยก็คือ สวิตช์แบบเลื่อน สวิตช์แบบกระดก สวิตช์แบบกด แล้วก็สวิตช์แบบก้านยาวเนาะ ต่อมาตัวนำไฟฟ้าก็คือพวกลวดต่างๆ อ่ะ คือลวดเราก็ใช้ขีดยาวเนาะ ส่วนฐานไฟฉายหรือแบตเตอรี่นะคะ ก็จะมีหลายประเภทด้วยกันก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ จะมีกระแสตรงใช่ไหม มีหลัก มีหลายขนาด มี D มี C มี สอง เอ มี สาม เอ แล้วก็มีแรงดันไฟฟ้า หนึ่งจุดห้า โวลต์ แล้วก็ เก้า โวลต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่ส่วนใหญ่นะคะ ที่จะนิ- นิยมอะเนาะ นิยมใช้กันพวก สอง เอ สาม เอ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ สัญลักษณ์แบตเตอรี่ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็มีถ้าเกิดขีดยาวเป็นขั้วบวก ขีดสั้นเป็นขั้วลบนั่นเอง อ่า โอเค ลำดับต่อมาคืออุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ที่ทำให้เกิดแสงเนาะ มันมีหลายอย่างเลย อย่างเช่นเรา เรานึกจินตนาการที่บ้านใช่ไหมคะ ลำโพงก็คือเกิดเสียงออดใช่ไหมคะ ออดที่หน้าบ้านเราก็คือเกิดเสียงเหมือนกัน หรือหลอดไฟก็คือเกิดแสงสว่าง อ่ะ ดังนั้นนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำให้เกิดแสงก็คือ แอล อี ดี นักเรียนจะเห็นได้ไหมคะว่าเวลาเราเห็นป้ายไฟหรือเราเห็นทีวีเนาะ เกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากไฟนะคะ ไฟแม่สีเนี่ยแหละมารวมตัวกัน ถ้าเป็นสีดำเขาก็กดปิด แต่ถ้าเกิดเขาเปิดสีก็จะเป็นการผสมของแม่สีต่างๆเนาะ ซึ่ง แอล อี ดี นะคะ หรือไดโอดแบ่งแสงนั่นเอง อุปกรณ์นี้นะคะจะทำมาเป็นอะไรคะ เป็นพลังงานที่เป็นแสงเนาะ อ่ะ ขาสั้นนะคะ ขายาวก่อน ขายาวคือขั้วบวกขาสั้นคือขั้วลบ สังเกตง่ายๆเนาะ แล้วก็ดูสิว่าอันไหนสั้น สั้นคือลบ บวกยาว อ่ะ ต่อมา ตัวต้านทาน ตัวต้านทานนะคะ คืออะไร คือ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่กำจัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านในวงจรไฟฟ้า ซึ่งจะใช้เป็นตัวแรงอะไรคะ แรงดันไฟฟ้าให้เหมาะสมกับอุปกรณ์นั้นๆเนาะ ในการใช้งานนะคะของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยทั่วไปแล้วจะใช้ตัวต้านทานนี่แหละในการต่อวงจรไฟฟ้าเสมอเลย ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนนักเรียนในการต่อวงจรไฟฟ้าโดยผ่านโปรแกรมอันนึงชื่อโปรแกรมนะคะ Arduino Arduino <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะครูครูนี่แหละจะมาสอนพวกหนู และให้พวกหนูนะคะ ต่อวงจรแบบจำลองเอา แล้วนักเรียนจะได้สนุกในการต่อ แล้วก็ไม่ไม่เสียตังค์ด้วย ซึ่งการต่อนี้นะคะ ก็มีการเขียนโปรแกรมอีก แต่ว่าเป็นโปรแกรมไม่น่าเบื่อมันมีมาให้แล้ว นักเรียนขอแค่นักเรียนรู้แค่พื้นฐานพอ เพราะว่านักเรียนยังอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งอยู่เลย อ่ะ อันนี้เราก็จะพบกันได้ที่อะไรคะ แอล อี ดี เนาะ เห็นไหม หลอดสัญญาณจราจร พวกป้ายอักษร พวกไฟท้าย หน้าต่อมา หน้าต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกออด ออดหรือ buzzer อันนี้ก็คือทำให้เกิดเสียงนั่นเอง สัญลักษณ์ของออดก็คือตัวนี้ อืม ตัวที่เป็นคล้ายๆกับครึ่งวงกลมเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์เคลื่อนที่ พวกออดไฟฟ้า พวกการ์ดวงจร ที่ทำให้อะไรคะ ที่ทำให้เกิดเสียงเนาะ อ่ะ ต่อมามอเตอร์ มอเตอร์ก็จะมีอยู่สองประเภท อย่างที่ครูบอกไปก็คือมีมอเตอร์แบบกระแสตรง แล้วก็มอเตอร์แบบกระแสสลับ ซึ่งมอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยกระแสตรงอ่ะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกเซลล์ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ต่างๆเนาะ แรงดันก็คือ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ส่วนกระแสสลับนี่เขาจะใช้ในการสูบน้ำหรือทำเครื่องซักผ้าหรือทำพวกไดร์เป่าผมเป็นต้น อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพเครื่องที่เราได้มา เห็นไหมคะ มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวนักเรียนมากเลย อ่ะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายและครูก็จะมาสอนว่าแต่ละสัญลักษณ์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนาะ อุปกรณ์แรกเลยนะคะ คือแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์เนาะ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สัญลักษณ์ก็จะเป็นอันนี้เลย ซึ่งที่เราจะทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของเล่น พัดลมมือถือ นาฬิกา ถ่านไฟฉาย อันนี้ก็จะใช้สัญลักษณ์นี้เนาะ สวิตช์ อันนี้จะเป็นแบบกดกับแบบกระดกใช่ไหมคะ แต่มันมีหลายๆอย่างเลยที่เราบอกไป คือสัญลักษณ์ก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์อะไร เปิดนั่นเอง แต่ถ้าเกิดปิดก็คือเชื่อมโยงต่อกัน ส่วนใหญ่ก็จะพบ ในอะไรคะ โคมไฟถ่านไฟฉายพัดลมแล้วก็คอมพิวเตอร์ ต่อมาตัวต้านทาน ตัวต้านทานนี่แหละ ตัวต้านทาน สัญลักษณ์มันจะแบบว่าหยิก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 เนี่ย ส่วนประกอบเราจะพบได้ทุกอะไรคะ วงจรไฟฟ้าเลย หลอดไฟ หลอดไฟก็เหมือนกัน ครูสอนไปแล้วเนาะ สัญลักษณ์ก็คือวงกลมแล้วก็มีขีดกากบาท ไดโอดเปล่งแสงหรือ แอล อี ดี นั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะก็จะเป็นลูกศร แล้วก็เปล่งแสงมีลูกศรขึ้นมาตรงนี้ อ่า ต่อมา buzzer buzzer ใช่ไหมคะ พวกแบบมีเสียงเนาะ ก็จะเป็นคล้ายๆรูปภาพเครื่องวงกลม คล้ายๆเหมือนเป็นลำโพงกลมๆอ่ะ อ่า นักเรียนจินตนาการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ buzzer เนาะ เนื้อหาของครูก็ อ่า เดี๋ยวครูจะขอสรุปนะคะ สรุปท้ายบทนี้เลยเนาะ อ่า ยังมีอีกอันนึงคือ มอเตอร์ มอเตอร์นะคะ คืออะไร คือ รูปกลมๆเนาะ แล้วก็เป็นตัว M ตัวย่ออยู่แล้วก็คือมอเตอร์ ครูขอสรุปนะคะ สรุปก็คือกลไกไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เป็นองค์ประกอบสำคัญในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของมนุษย์ แล้วก็ทำให้มันสะดวก มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เราสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือ เป็นสิ่งที่ รอบตัวเรา หากมีการเปลี่ยนแปลงในการทำงาน ก็ขึ้นอยู่กับ การที่มนุษย์เราอะค้นพบรูปแบบใหม่ๆ ที่ใช้ในการแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเอง ทุกอย่างนี้นะคะก็คือเป็นการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ อ่ะ ครูเพียวนะคะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติม ได้เองเลยนะ สวัสดีค่ะ